นะครับมาเชิญทั้งสองฝ่ายหน้าสภาได้เลยครับ
กูออกวอนะเร็วรีบมา
มันกดเคลียร์ยังไงอาหารติดมึงอะ
ถามเพื่อนดิ
ตมคำเดียวสั้นๆตมเลย
ผมอยากฟังตอนจบอ่ะงั้นผมรอจบกันแล้วกัน
OPS
ที่นโมบัตรประกันอ่ะ
P อะไรนะ P R O
เออบัตรประกันพี่หายเหมือนกันปะ
เอาตรงนี้ก่อนก็ได้
เออแล้วก็อะไรต่อ
น้ำโมเริ่มเลยก็ได้ครับ
บ้านเราดิเพื่อน
นะครับขอเชิญตัวแทนทั้งสองฝ่ายข้างหน้าหน่อยครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อย
เดี๋ยวไรลักษณ์เป็นวันนี้มาเยือนหน่อยนะพูดก่อนก็ได้ครับ
ครับผม
พูดได้เลยครับนายกสภา
พูดเลยครับพูดเลยครับ
ครับวันนี้ก็ไรลักษณ์ก็ขอบคุณ LK มากนะครับ ที่สอนไรลักษณ์หลายๆอย่าง แล้วก็สนุกมากๆครับ อะไรที่พูดจาล่วงเกินไปทั้งฝั่งไรลักษณ์หรือว่าอะไรที่พูดไม่ดีไปต้องขออภัยครับ ทุกอย่างเป็นแค่ลมในเกมไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรกันเลยจริงๆครับผมขอโทษด้วยครับผม แล้วก็ขอบคุณมากครับสนุกมากๆครับผม
ขอบคุณครับทำไมให้พี่ไอพูดดิ
ครับทาง LK ก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็สุดยอดจริงๆครับสมควรที่จะเป็นแชมป์นะครับไรลักษณ์ สมที่จะเป็นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้แชมป์ แล้วก็ ถ้าเกิดมีซีซั่นหน้าก็ ไว้เจอกันอีกครับ อาจจะได้เจอกันอีก แล้วก็ ขอโทษทุกอย่างที่ทำอะไรไม่ดีไปหรือทำอะไรให้ไม่พอใจทุกอย่าง ไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือการกระทำอะไรต่างๆนะครับ ขอโทษทางไรลักษณ์ทาง LK ทุกคน ขอโทษ จากใจจริงครับ ทุกคนขอโทษเขาด้วย
ขอโทษครับผม
เอาละฮะนี่แหละฮะสปิริตน้ำใจนักกีฬาฮะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะก็พิมพ์ GG ฮะเพื่อเป็นการ GGWP ฮะเป็นการ ร่วมแสดงความยินดีนะฮะ กับแชมป์ ในรายการ ALLSTARARENA
ครับผม
ในรอบ Grand Final นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
ทำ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 
Was ALLSTARARENA The Champion ซีซั่นที่1 2024 รางวัลผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ทีม StarTown ไร รัก
ขอความยินดีด้วยนะครับผม นี่ฮะ นี่คือโฉมหน้าทีมที่ได้รับรางวัลนะ The Champion
ไว้รักครับผม นี่คือแชมป์ ครับ ผู้ที่ไม่เคยแพ้กันแพ้ใครมาเลยฮะในรายการแข่งนี้ฮะ
ที่เอาแต่พลามันคงว่ากันกูเตรียมจะข้ามมันทางลาดชันและไม่มีคำว่าอ้างต้องกูสร้างมันลุยให้ตายกันไปข้างจนกูล่างพังถ้าเพื่อนกูเจ็บพวกมึงต้องจบน้ำมันเป็นเหตุที่มึงต้องหลบพันถ้ากูเก็บมึงต้องสบต้องกูเด็ดมึงทั้งหมดแล้วมึงยังหวังจะกำหนดไอ้บ้าเลยทำมาตลอดกูทำกันมาก่อนนะครับแล้วก็เคยไปกับเพื่อนที่ พอร์ตพวกมึงอย่าสเปซสปายอย่ามาเทคกันระดับของพวกกูมันสปอร์ตผลงานที่มีมันจะบอกว่าใครมันกระจอกถ้ามึงไม่ใช่เพื่อนมันจะเป็นต้องมากอดบัลลังก์ของพวกกูมันยังว่าสมระดับมึงอย่าห้ามเพราะมันได้แค่กระสอบไอ้สัสพวกกูไร้รักสู้กันมามากกว่าที่ไฟนับมีแต่ภาพของพวกกูคือที่สุดไม่ต้องมาพิสูจน์อะไรให้มากมายละกูจะลุยไปจนสุดสายคงยากที่ใครจะมาหยุดไหวและนี่คือเดิมพันครั้งสุดท้ายไม่ว่ายังไงต้องถึงจุดหมายไอ้สัส
กูจะเดินไปกับเพื่อนจะมาสุดปลายทางเพราะก็เขาเป็นมิตรภาพที่บรรจุในคลังยังคงรันไปด้วยกันไม่ไปหลุดลายน้ำกูไม่สนใครก็ตามจะไม่ถูกใจกันมันคือเรื่องของพวกมึงเพราะพวกกูกลมเกลียวเป็นครอบครัวและไม่ใช่ตัวคนเดียวกูไต่อันดับกันมาเหมือนบันไดจะกอดคอแล้วก็พากันไปถ้าพวกกู fair play และไม่ตีใครก่อนกูขอเตือนว่ามึงอย่าเพ่นพ่านเพราะถ้าเพื่อนกูเจ็บจะไม่มีใจอ่อนกูจัดให้ถ้ามึงอยากเล่นมากกูรักกันเองไม่ต้องการใครกูปักคำว่าครอบครัวไว้ตรงกลางใจไม่มีใครที่จะหยุดมึงดูไฟที่กูจุดกูจะไปกันได้สุดไม่ว่าทางใดไม่ต้องใส่หน้ากากเข้ามาทำเชิงมองกูดูออกกูมีแต่คำเยินยอสูตรสีดำกูจะนำคืนมาให้มันจำไว้ว่ามันจะไม่นานเกินรอไม่ว่าเจออะไรกูพอจะฝ่าทุกอุปสรรคกูพอจะฟันให้พวกกูฟังแล้วก็จะจำไว้ซะต่อให้เป็นยังไงกูยังก็เชื่อนะว่าจะลืมมันไปกับเพื่อนที่กูจะเลือกเพราะพวกกูคือไรลัก
ไอ้เหี้ยโอ้โห ตบมือฮะ
ตบมือเลยฮะ นี่เลยครับผมชมหน้า line up ทั้งหมด 40 คนนะครับ ที่ได้เป็นแชมเปี้ยนของ Star War ALLSTARARENA ปี 2024 ซีซั่นที่ 1 ครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ รูปสวยมากนี่เป็นเหมือน background นี่เหมือนอะไร ราชสีห์ไหม
ใช่ครับ Presented by ฮะ ihavecpu ด้วยฮะโอ้โห
ครับผม
ยินดีด้วยขอแสดงความยินดีด้วยนะกับไรลักษณ์นะฮะ
ครับ
โอ้โห แข็งจริง
สุด
ยอมรับเลยฮะ สุดยอดครับ
ไม่แพ้
ไม่มี
ทีมไหนเลย
ไม่มีข้อครหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ โอ้โห สมน้ำสมเนื้อใส่สุดทุกแมตช์
ครับผม
เต็มที่ฮะ กว่าจะฝ่าฟันกันมาถึงตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะสำหรับไร้ลักษณ์นะครับผม
ครับ
โอ้โห แต่เขาทำให้เห็นได้แล้วว่าซีซั่นนี้เป็นของเขาฮะ
ครับ
อุ้ย
นะครับผมโอ้โหไม่ว่าจะเป็นทางด้านของรายการ All Star นะ ต้องบอกงี้เลยครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมกับไรรักแล้วก็ทุกทีมนะครับผมแล้วก็ลักกี้ด้วยที่เข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นั่นเองนะครับผมสุดท้ายแล้ว
ครับผม
เราดีใจกับทางด้านของไรลักษณ์เราก็ต้องดีใจให้กับทางด้านของลักกี้ด้วยครับพี่ตี
ใช่ฮะ
ที่เข้ามาอันดับ 2 ได้ครับเอ้า
สุดยอด
รางวัลรองชนะเลิศได้แก่
เอ้า
เค โอ้โหมีภาพไหม
สองฮะ
มีภาพไหมของ LK ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะ
ครับผม
โอ้โหยังไงก็ถือว่าเต็มที่แล้วครับผมทั้ง 2 ทีมเลยนะครับแล้วก็ทุกทีมที่เข้าร่วมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็ขอขอบพระคุณนะครับผมทุกสปอนเซอร์นะครับแล้วก็ทุกโปรดิวเซอร์แล้วก็ทุก creator นะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านของการหลังบ้านหรือสปอนเซอร์หลักๆอย่าง ihavecpu นะครับผม creator นะครับผมหรือทางด้านของหลังบ้านอย่างพี่คิงนะครับผมพี่มาลีพี่อาร์ตนะครับผมแล้วก็ทีมงาน cameraman นะครับแล้วก็แอดมินทุกๆคนนะครับผม
ครับผม
ทำให้ซีซั่นนี้นะฮะเกิดไปด้วยแต่ความสนุกนะครับ